ฮอตสปอร์ตสวัสดีครับตะลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ทีมชาติกานาหวังหลบฝันร้ายจาก สิบสอง ปีที่แล้ว วันนี้ อี พี ที่ สิบ นะครับ พบกับทีมชาติกานาซึ่งเคยเจอฝันร้ายเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วจากช็อตแฮนด์บอลบรรลือโลกนะครับของหลุยส์ซัวเรสและพวกเขาหวังว่านะครับที่จะหลบฝันร้ายในครั้งนั้นให้ได้ในศึก World Cup ครั้งนี้นั่นเองสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอด hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด hotsport เท่านั้นผลงานที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ทีมชาติกานาเคยผ่านเข้ามาโชว์ฝีเท้าในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วสามสมัยในปี สองพันหก สองพันสิบ และ สองพันสิบสี่ ซึ่งผลงานที่ดีที่สุดของพวกเขาคือการเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายในปี สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้เชื่อว่าแฟนๆหลายคนนะครับคงยังจำเหตุการณ์ในปีนั้นได้นะครับซึ่งกานาเข้ามาเจออุรุกวัยและเกมยืดเยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาหลังจากการเสมอนะครับในเวลา เก้าสิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งและเกมดำเนินมาถึงช่วงนาที หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับหลุยส์ ซัวเรสจงใจใช้มือปัดบอลที่กำลังจะลอยเข้าประตูทำให้โดนใบแดงและเป็นจุดโทษของกานาแต่ทว่าอโมซาอากิยานดาวยิงของกานาซัดจุดโทษไปชนคานทำให้เกมจบ หนึ่งหนึ่ง และต้องไปดวลจุดโทษตัดสินซึ่งในที่สุดเป็นอุรุกวัยที่ชนะการดวลเป้า สี่ ประตูต่อสองทำให้กานาตกรอบไปอย่างช้ำใจและพลาดโอกาสสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกจากทวีปแอฟริกาที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศและความพ่ายแพ้ครั้งนั้นนะครับยังตามหลอกหลอนแฟนบอลกานาในทุกครั้งที่นึกย้อนไปถึงเหตุการณ์สุดดราม่าในแมตช์ดังกล่าวนั่นเองนะครับส่วนเส้นทางในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการเข้ามารอบสุดท้ายเป็นสมัยที่สี่ของกานาพวกเขาเริ่มจากการคว้าแชมป์กลุ่ม จี ในรอบคัดเลือกรอบสองโซนแอฟริกาจากนั้นฝ่าด่านทีมแกร่งอย่างไนจีเรียในรอบสามหลังจากลงเตะกันนะครับสองนัดนัดเหย้านัดเยือนเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แต่ทัพดาวดำได้ตั๋วมาลุยกาตาร์ด้วยกฎการยิงประตูทีมเยือนนั่นเองนะครับกุนซือและผู้เล่น key man คนสำคัญผู้จัดการทีมชาติกานาคนปัจจุบันออตโตอัดโดเฮดโค้ชวัย สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งคอบอลบุนเดสลีกาน่าจะคุ้นชื่อกันดีเพราะอัดโดค้าแข้งกับหลายสโมสรดังในลีกเมืองเบียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นฮันโนเวอร์ฮัมบูร์กไมและที่ประสบความสำเร็จที่สุดคือการเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ซึ่งช่วยคว้าแชมป์บุนเดสลีกาในซีซั่น สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ส่วนการคุมทีมของอัดโดเคยทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชของฮัมบูร์กนะครับมึนเช่นกับบักและก็ดอร์ทมุนด์จนได้มาเป็นเฮดโค้ชเต็มตัวครั้งแรกกับทีมชาติกานาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาโดยเข้ามาแทนที่อดีตกุนซือทีมชาติไทยนะครับมิโลวานลายวัตซึ่งโดนปลดหลังจากพาทีมตกรอบแรกศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ขณะที่ขุมกำลังของกาน่าล้วนออกไปค้าแข้งกับต่างแดนกันแทบทั้งทีมเลยนะครับนำโดยตัวหลักที่อยู่กับสโมสรดังเช่น บาบาลามานอยู่กับเชลซี โมฮัมเหม็ด ดูคูสอยู่กับอาแจ็กซ์ จอร์แดนอายิวอยู่กับคริสตัลพาเลซ ดาเนียลอามาตีอยู่เลสเตอร์ อิสดิซู บาบู อยู่มายอร์กา แต่คนที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของทีมนะครับต้องยกให้กับโทมัสปาเตกองกลางจอมบูจากอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ เมื่อสวมยูนิฟอร์มทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลบทบาทของปาเตอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับและถูกมอบหมายให้เน้นเกมรับเป็นหลัก แต่สำหรับทีมชาติปาเตคือ key man นะครับในแดนกลางช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับ หากอธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นก็คือ สไตล์ใกล้เคียงกับไมเคิลเอเซียงตำนานแข้งกาน่าอดีตมิดฟิลด์ของเชลซีและเรอัลมาดริดซึ่งเป็นไอดอลของปาเตนั่นเองนะครับ วิเคราะห์โอกาสเข้ารอบทีมชาติกาน่าอยู่ในกลุ่ม เอช ร่วมกับคู่แข่งอย่างโปรตุเกสอุรุกวัยและเกาหลีใต้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นงานหนักไม่น้อยสำหรับขุนพลดาวดำเพราะทั้งสองทีมเต็งจ๋าที่จะเข้ารอบต้องยกให้กับโปรตุเกสและอุรุกวัย ส่วนคู่แข่งอีกหนึ่งทีมอย่างเกาหลีใต้ก็ไม่ใช่หมูที่จะให้เชือดง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับ ในโปรแกรม สาม นัดของรอบแบ่งกลุ่มเกมที่กาน่ามีโอกาสลุ้นชัยชนะได้มากที่สุดคือเกมนัดที่ สอง ที่จะพบกับเกาหลีใต้ ซึ่งถ้าพวกเขาสามารถเก็บ สาม แต้มได้จากทีมสมขาว และความพร้อมพยายามที่จะแบ่งแต้มกับโปรตุเกสและอุรุกวัยให้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นกาน่าก็จะมีลุ้นทะยานเข้าสู่รอบ สอง ได้เหมือนกันนะครับ และโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ของทีมชาติกาน่านะครับ นัดที่ หนึ่ง วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตรง โปรตุเกสพบกับกาน่าที่สนามสเตเดียม เก้าเจ็ดสี่ นัดที่ สอง วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบ นาฬิกาตรงเกาหลีใต้พบกับกาน่าที่สนาม Education City Stadium และนัดที่ สาม นะครับ วันศุกร์ที่ สอง ธันวาคม เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตรงกาน่าพบกับอุรุกวัยที่สนามอัลจานูฟสเตเดียม และนี่ก็เป็น อี พี ที่ สิบ นะครับ ทีมชาติกาน่าในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อี พี ต่อไปจะเป็นทีมชาติใดนะครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน hotsport ด้วยนะครับผม และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน hotsport ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ